การทำงานเรื่องนี้
ก็ ถ่ายเรื่องนี้ก็เหนื่อยมากเนาะช่วงที่เราถ่ายกันก็ถ่ายกันแบบหลายเดือนมากๆครับแล้วก็เรื่องนี้ก็อย่างที่บิวกิ้นบอกเลยตอนที่แบบว่าอยู่บนเวทีว่าแบบมันมีความ challenge หลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นซีนแอคชั่น comedy ดราม่าตลกอะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยความสามารถของเขา
อุ๊ย
เออ
เขาก็ผ่านมันมาได้
<laughs>
บอกสิว่าแบบ ในเวอร์ชันของเรามันจะไปสุดที่ตรงไหนเพราะว่าเวอร์ชันเวอร์ชันนู้นเขาก็สุดเหมือนกัน
สนุกเขาก็สุดเหมือนกันเขาก็สุดตรงไหน
ผมว่าผมว่ามันมันสุดตรงที่หนึ่งคืออะไรที่เราดูเวอร์ชัน original เรารู้สึกว่ามันดีมาก ในในในเชิงโครงสร้างในเวอร์ชันของเราเราเก็บไว้ทั้งหมด แล้วเราก็ขยี้มันเข้าไปอีก เติมมันเข้าไปอีก แล้วหมายถึงว่าทั้งหมดนี้มันถูกปรับมาเป็นบริบทของความเป็นไทยมากขึ้นแล้วกันผมว่าเราเราน่าจะมีอะไรที่มันแบบ ตลกเพราะเราเราเข้าใจกับบริบทของเรามากขึ้น แล้วก็อะไรที่เราเห็นว่ามัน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 ไปเท่านี้แล้ว ซึ่งมันสุดยอดมากแล้วนะ พี่หมูพี่โต้งเขาก็จัดให้เราแบบไปข้างหน้าอีก
ใช่
แล้วก็มีพีพีครับก็เลยสุด
เออ
เออ
แหม
ให้พี่โซ
การเล่นเป็นผีเป็นไงบ้างพี่พี
ตอด
ก็ยากนะครับยากเพราะว่าอย่างในเรื่องเนี่ยมันจะมันจะยากตรงที่ว่าเวลาถ่ายใช่ไหมครับ คือเราห้ามโดนตัวใครเลย
อ่ะ
คือพี่ว่าสิ่งเนี้ยมันก็ยากเหมือนกันกับการที่แบบเหมือนปกติเราก็จะแบบโดนตัวเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็ไม่โดนตัวหนูหรอกพี่
โอ้โห
อันนี้
เออ
อ่ะ
อ่ะ
จบเลยเหรอ
แล้วจะ
อ่ะจบเลย
จบแล้ว
จบเลย
ไม่ก็อย่างนั้นแหละครับก็คือยากแล้วก็รู้สึกว่าแบบเออมันก็มีความท้าทายหลายๆอย่างก็เป็นผีเนี่ยมันก็
เออ
เป็นแบบก็จะมีปมในใจอะไรอย่างเงี้ย
ยังไงปมอะไรอ่ะ
ยังไงก็มาอะไร
ไม่รู้เหมือนกันเหนื่อย
แต่การทำงานเรื่องนี้คือเหนื่อยมากใช่ไหมพี่
เหนื่อยครับเรื่องนี้ก็เหนื่อยเหมือนกันครับผมแล้วก็แต่ว่าก็มีความสุขนะครับหมายความว่าบรรยากาศในกองต่างๆแล้วก็การทำงานกับพี่อู๋พี่โต้งเนี่ยพี่ก็รู้สึกว่าแบบเออทำงานแล้วเราแบบ enjoy ไปด้วยแล้วก็สนุกไปด้วย
จะเหนื่อยถึงขั้นต้องกอดกันในกองเลยเหรอ แก
เขากอดหนู
มันยังไงพี่
เขาต้องการกำลังใจไง
เออ
เราให้กำลังใจเราเราเราให้กำลังใจกันบ่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
มันเหนื่อยแค่ไหนเชียว
ก็เขาเป็นพวกแบบงอแง
อ๋อ
เราก็ต้องแบบคอยแบบอาสู้ๆนะอย่างเงี้ย
ใช่ใช่แค่นี้เหรอแม่ปูบอกว่า
เออมันอันนี้อ่า
มันเยอะกว่านี้นะ
รู้ได้ยังไงพี่รู้ได้ยังไงเนี่ย
แม่ปูบอก
เมื่อกี้แม่บอกไง
อ๋อ
เออ
เออ
ไม่ได้บอกหรอกเน่
ซึ่งซึ่งโดยปกติเขางอแง
<laughs>
ครับ
บ่อยเหรอคะ
ผมว่ามันผมว่ามันผมว่าเขาเครียดมากกว่าไม่ใช่ใช้ว่าไงอาจจะไม่ถูกหมายถึงว่าพอผมว่าเวลาเวลาทำงานแสดงอ่ะมันมันจะมีบางครั้งที่แบบ
เออ
มันมีปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้เยอะเนาะเหมือนว่าบางทีมันเป็นเรื่องของสมาธิบางทีมันเป็นเรื่องของความเครียดบางทีมันเป็นเรื่องของอ่าสิ่งเร้าต่างๆที่มันเข้ามารบกวนเราเวลาเราแสดงอะไรอย่างเงี้ยหรือบางทีเราเราอาจจะต้องใช้จินตนาการในในในระดับที่ที่แบบโอ้โหเราไม่เคยทำมาก่อนอะไรเงี้ยอย่างพี่ๆอย่างเงี้ยเขาเขาเล่นกับ
อ่า
green screen เยอะ
เออ
เขาก็จะต้องเหมือนว่าเล่นกับอะไรที่มันแบบไม่ได้อยู่ตรงหน้าจริงๆเยอะแล้วต้องใช้จินตนาการเยอะอะไรเงี้ยแล้วบางทีเหมือนว่าพอมันยังไม่ได้ไม่ได้อะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นความเครียดมากกว่า
นึกว่าเขางอแงเพื่อให้เราให้กำลังใจ
ผมก็ผมก็มี
เออ
พี่ก็ส่งกันเนี่ย
คิดอย่างนั้นไง
เราถามเฉยๆอยากดู
แต่แต่บทแต่บทบาทของเก้นนี่มันจะหนักกว่าของพี่เนอะเพราะมันต้องเจอกับหลาย
อยากรู้
ผมผมว่าหนักหนักคนละแบบหนักคนละแบบอะไรเงี้ยอย่างอย่างอย่างของผมคือ
เออ
อ่า เราได้เพราะเป็น original หมายถึงว่าในเรื่องผมจะเห็นผมจะเห็นเขาคนเดียว
อ่า
หมายถึงว่าคนอื่นจะไม่เห็นอะไรเงี้ยมันเลยเหมือนกับว่าเราต้องเล่นรับ react หลายอย่างแล้วมันต้องถ่ายแบบมีเข้าแบบไม่มีเข้าแบบอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วเราก็ต้องเล่นหลายอย่างแล้วหมายถึงว่าผมจะเป็นแบบเหมือนในเรื่องจะเป็นตัวโดนจะเป็นคนที่เหมือนกับว่าต้องไปทำหลายๆอย่าง
โปรโมทเพลงเหรอ
เออโปรโมทเพลงอ่ะ
ไปแล้วดูเอ็มวี
เพลงนะ
ได้ทาง YouTube Billkin Entertainment
เออ tie-in นะ
หมายถึงว่าหมายถึงว่ามันมันเป็นตัวที่แบบซวยไปเจอนั่นเจอนี่อย่างอย่างในอย่างในทีใน
เออ
trailer อะไรเงี้ยมันก็จะมีอ่าต้องเต้น pole dance อันนี้เหมือนกับต้นฉบับอะไรเงี้ยมีแบบต้องปลอมตัวเข้าไปในบาร์อะไรอย่างเงี้ยมีอ่าโอ้โหอีกเยอะเลยอ่ะไม่อยากใบ้เลย
โดนรุมกระทืบไหม
โดนกระทืบอะไรอย่างเงี้ยซีนแอคชั่นอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าผมว่ามันมี
เออ
อ่าการเตรียมตัวในเชิง skill หลายอย่างที่แบบมันมันต้องใช้การเรียนรู้เยอะ แล้วก็ใช้แรงเยอะด้วยอะไรเงี้ยซีนแอคชั่นซีนอะไรเงี้ยบางทีก็แบบโอ้โหเหนื่อยต้องวิ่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 งเยอะอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ก็อันนี้จะเป็นความยากของผมความยากของพีพีเขาก็นั่นแหละพอเป็นผีเขาต้องเล่นกับอะไรที่มันไม่มีอยู่จริงเยอะอะไรเงี้ย
อ่า แล้วเวลาโรแมนติกยังไงฮะ
อะไรนะฮะ
ซีนโรแมนติกยังไงฮะ
ไม่ยากฮะไม่ยาก
เวลา
โอ้ เชี่ยวชาญ
ฮะ
เชี่ยวชาญ
ไม่พอมันคุ้นเคยกันไงหมายถึงว่า
อ๋อ
อย่างอย่างโอ้โหซองแดงอย่างอย่างแปลรับอะไรเงี้ยมันผ่านมาหมายถึงว่า
ฮัลโหล
เราเราเล่นหมายถึงว่าเราไม่ได้มีแบบเราเราคุ้นเคยกันเวลาเราเล่นด้วยกันเราจะรู้สึกว่าเรา
อ่า
ไม่คุ้นนะไม่คุ้นนะ
สบาย
โอ้ย
อ่ะตอบเอง
เธอตอบสิซีโรแมนติกแล้วแบบ
คอมเรือตลอดเออ
มันต้องเป็นเธอตอบแล้วไง
เออ
ในเรื่องผมไม่ได้ชอบเขานะโรแมนติกอะไรไม่มีแต่เขามันแจ๊ะผมนะ
เอออะยังไงอะคะ
ก็เขาอยากแต่งงานกับหนูไง
เออ
เพราะว่าผมซวยไง ในเรื่องนี้ในเรื่อง
ในเรื่องในเรื่อง
ในเรื่องในเรื่อง
ในเรื่อง
อุ้ยแต่ว่าที่พี่พีเรียกกินว่าอะไรนะในเรื่องอะสามีใช่ไหม
คุณสามี
คุณสามี เนี่ย
โธ่
โซเชียลไทำลายแตกแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ก็มันเป็นแบบว่าเหมือนเป็นบท original ครับก็คือแบบว่าเหมือนเขาจะเรียกว่าคุณสามีเพราะว่าเหมือนพอเราแต่งงานแล้วปุ๊บเขาก็เป็นสามีของหนู
เออ เออ เออ
ตอนตอนแรกที่เราต้องมองหน้าเขาแล้วเรียกคำเนี้ย
คุณสามี
เออ
มันต้อง feeling ไหน
ยังเออนึกไม่ออกอ่ะ ชอบเสียงไหนชอบเสียงไหน
พี่ลองลองเรียกพี่ที่คุณสามีลอง
ไม่ได้
คุณสามี
ไม่ได้
กินเอาเหรอ
ไม่ใช่เราจะได้แบบผมจะได้แบบเข้า
ไม่ได้
เหรอคะคุณสามี
กิน
เออ
อ่าอย่างนี้
อ่ะตาพี่แล้วนะ
มา
คุณสามี
มันไม่ได้กิน
ไม่ได้เหรอ
อ่ะแล้ว
เออ
กินไม่มีเรียกตอบเหรอ
อะไรนะครับ
กินไม่มีเรียกตอบยังไง
ไม่มีเพราะในเรื่องผมจะเป็นขัดขืนไงแบบผมจะแบบโอ้ยอย่ามายุ่งนะเพราะว่าจริงๆแล้วในเรื่องในในช่วงแรกอ่ะอันนี้ก็ก็จะมีความคล้ายๆกับ
เออ
original นะหมายถึงว่ามันจะมีความ ตัวละครผมอ่ะมันมันก็จะมีการเรียนรู้ไปตลอดทั้งเรื่องอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าในช่วงต้นอ่ะมันจะมีความแบบชายแท้มากๆแล้วมันก็จะมีความเหยียดเพศอยู่ด้วยเบาๆอะไรเงี้ยมันก็จะมีความแบบเฮ้ยอย่ามายุ่งนะไอ้ไอ้ผีแบบฉันจะมาแต่งงานกันได้ไงกับผู้ชายอะไรเงี้ยอะไรประมาณเนี้ย
ขัดขืน เออ อ่าอ่า เออ
เฮ้ยอย่ามายุ่งนะ ไอ้ผีเฮ้ย
การบูลลี่เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะ
ไม่ได้บูลลี่
ไม่ได้
ก็เห็นว่าแสดงดีอยากเล่นตามบ้าง
เออเขาจะเรียนแบบพระเอกพันล้านไง
ได้เลย อ่า
เอ อ จะได้เรียนรู้ไงเป็นรุ่นน้องอ่ะ
โอ
อ่
ก็ต้องศึก
้
า
ษางานไง
อ่าไหว้ไหว้สิไหว้
โอ้
ไหว้สิจะมาเรียนรู้ว่าไหว้สิเคารพ
พี่หวานเจี๊ยบ
เรียกอีกแล้ว
พี่หวันเจี๊ยบไม่ว่าพี่หวันเจี๊ยบเป็น mentor อยู่
เอาเรื่องคอนเสิร์ตอ่ะพี่พี่ขาบัตรคอนเสิร์ตอ่ะมาเรื่องคอนเสิร์ตพี่พี่หน่อย
อ่ะ
เรื่องคอนเสิร์ตบ้าง
อ่า
อ่าคอนเสิร์ตครับ
เรียบร้อยแล้วบัตรขาย
ก็ขายหมดแล้วโซเอาเรียบร้อย
ตัวเอาเรียบร้อย
ก็ดีใจมากๆ คือพี่กับทีมเนี่ยก็คือนั่งลุ้นกันว่าแบบเฮ้ยบัตรจะหมดไหมจะหมดไหมเหมือนที่พี่บอกแล้วว่าแบบเออก็เครียดเหมือนกันนะผมพอบัตรหมดอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนแฟนๆให้การ support แบบดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นบัตรคอนเสิร์ตไม่ว่าจะแท่งไฟที่เราทำออกมา ก็ดีใจมากๆ ตอนนี้ก็ซ้อมไปได้ประมาณโอ้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับซ้อมทุกวันเลยทุกแบบทุกวันนี้ก็คือซ้อมประมาณแบบวันละ
ครึ่งชั่วโมง
โอ้ เหรอ
พักวันละครึ่งชั่วโมง
เออ
ซ้อมวันละสิบชั่วโมงนะจ๊ะ
เออ
อ่าจ้ะ
แล้วคุณบิวกินต้องซ้อมไหมคะ
อะไรนะฮะ
คุณบิวกินต้องซ้อมไหมคะ
คอนเสิร์ตพีพีผมซ้อมอะไรอ่ะ
อ่
อื
พี่
า
ม
แต่แต่แต่พี่ให้สัมภาษณ์ครั้งก่อนบอกว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้กิ้น support แบบว่าไม่คิดว่าเออกิ้นจะมาเบอร์เบอร์นี้ได้
เออ
หมายถึงเบอร์ไหนนะครับ
แบบเขาเขา support เต็มบอกกิ้น support เต็มที่ไม่คิดว่ากิ้นจะ support ได้
ผม
ให้
ขนาด
support เขาทุกทางทุกเรื่องอยู่แล้ว
อ่า
ให้อะไรเขาไปบ้างให้อะไรเขาไปบ้าง
อ่าเอออะไร support ยังไงเขาบ้าง
บอกไม่ได้หรอก
โอ้
เราลองเราเราลองโม้มาให้คนอื่นได้ฟังหน่อย
เออเออ
ฮะ
สิเออ
ซื้อ support ยังไง
ผมอยู่ลอนดอนนี่ผมยัง support เขาเลย
เออ
ไหนเรื่องอะไร
ผมยังแบกคงแบกของอะไรมาให้เขาเลยเนี่ย
เออ
เออ
อ๋อมีของฝากแล้ว
ของฝากแล้ว
ของฝากคือเขาอะฝากผมเอากลับมา ไม่ใช่ผมซื้อของ
แล้วแบกกลับมาให้
อ๋อ
ของฝากฝากเอากลับมาให้ด้วยนะ
อ๋อ เออ
ก็ร้านอยู่ที่นู่นพอดีอ่ะ
อ่าอะไรแบบนี้แต่ก็
เลิศ
support กันอยู่ตลอดให้กำลังใจแบบถามเลยหรือว่าไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยว่าเป็นไงบ้างเครียดหรือเปล่าอะไรเงี้ย จริงๆแล้วแต่หมายถึงว่าก็อุ่นใจอยู่แล้วเพราะว่าทีมงานพี่เบลหรือว่าทุกๆคนทีมงานเราก็ก็ผมผมเชื่อมือทุกคนที่แบบดูแลเขาอยู่แล้ว
จองตั๋วเครื่องบินตรงวันหรือยังคะ
อะไรนะฮะ
จองตั๋วเครื่องบินตรงวันหรือเปล่าคะ
ถูกเครื่องบินเลยเหรอ
เออ
บินช่วงนี้ไทยเลยไหมนะ
ช่วงนั้นแหละครับจริงๆช่วงนั้นก็เป็นช่วงเรียนครับเป็นช่วงเรียน
อ่า
เรียนที่ไทย
และช่วงเนี้ย
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเรียนเหมือนกัน
อ๋อเข้าใจแล้ว
ใช่จริงๆวันวันวันนี้ก็
ก็เรียนนะ
ก็เรียนนะ
ก็เรียน
เออ
อ่า
อะไรนะฮะ
ส่งใบลาหรือยัง
เขาส่งส่งแล้วเขาบอกว่าไม่ไม่แอปพูมา เราก็ใช้โควต้าไปใช้โควต้านิดหน่อยแต่ว่าเราเราเน้นทำงานเราทำงานเราอ่านเลคเชอร์ล่วงหน้า
เออ
อ่า
เราทำงานล่วงหน้าไว้เลย
เออ
เพื่อว่าจะบินมาดู บินมาให้กำลังใจ
ผมเป็นช่วงเรียนของผมการศึกษาเป็นสิ่งสำคัญนะครับ
โอ้
เราทุกคนก็ให้ความสำคัญกับการศึกษา
แต่เขาต้องการกำลังใจนะกิน
เออ
ผมให้กำลังใจเขาทุกทางที่ผมทำได้
เออ เวลาเขาเหนื่อยๆให้กำลังใจยังไง
กอดแน่นๆยังไง
อะไรนะฮะ
อ่า อ่า
อ่าอ่าอ่า
request
อ่ะคุณคุณสามีพี่ลองเรียกเขา
ไม่ใช่
อ๋อกอดให้กำลังใจอยู่แล้ว
พี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบ
แบบไม่เห็นด้วยนะว่าใครพูดอ่ะ
พี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบ
ไม่ใช่พี่พี่
มันคนเยอะไง
ทำไมอ่ะคนเยอะแล้วไงอ่ะ
เออ
แต่เดี๋ยวพี่หลับตาให้
อ่ะพี่ไม่เห็น พี่ไม่เห็น เห็นเร็วๆไง
เอ้อ ไม่เห็นจริงๆ
ไม่เห็นจริงๆ
เอาพี่แจ็คบอกพี่แจ็ค
เออไม่
แต่ถ่ายไว้เฉยๆ
ไม่ทัน พี่กี้พี่กี้พี่แจ็คไม่ทัน พี่แจ็คไม่ทัน
พี่แจ๊คไม่ทันเหรอ
เอาพี่แจ็คไม่ทันพี่แจ็คไม่ทัน
เนี่ยพี่แจ๊คอะไม่น่าพลาดเลย ก็เหมือนคอนเสิร์ตหนูแหละ
เออ
พี่พี่ไม่ควรจะพลาด เห็นมาวินาทีเดียวเนี่ยเวลามันผ่านไปเร็วมาก
เออ จะมีซีนนี้หรือเปล่า
ไม่รู้เขาบอกเขาติดเรียนไง
เอา
ผมติดเรียน
พี่
เราไม่ offer หรอพีพีเราต้องแบบว่า
อ่ะ
เอาอะไรมาเล่าคอยเขาเออเออ
รักกันจริงเขาก็ต้องมาแหละพี่
อ่า คิดดูอีกที
โอ้โห เอา
อ่ะ โอเคค่ะ ให้ฝาก
หนังอีกที
ให้ฝากให้ฝาก
ให้ฝากซองแดง ยี่สิบ มีนาหน่อย
ได้ครับ
ย้ำย้ำอีก
ก็ย้ำอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับว่า
<laughs>
ซองแดงแต่งผีนะครับผมเป็นเรื่องแรกภาพยนตร์เรื่องแรกที่เราเล่นด้วยกัน
เออ
ก็
เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของพีพีด้วย
ของพี่ด้วยแล้วก็เป็นเรื่องแรกที่เล่นคู่กันด้วยยังไงก็ฝากด้วยนะครับทุกโรงภาพยนตร์วันที่ ยี่สิบ มีนานี้ ฝากเพลงอ่ะ
คุณล่ะคะคุณ
ฝากเพลงก็ เพลงฉันเหรอ
เอาเพลงตัวโดนก่อน
เออตัวโดนตัวโดนตัวตัวโดนเมื่อก่อน
อ๋อ เพลงตัวโดนนะผมเพิ่งปล่อยเพลงไปนะฝากด้วยนะครับทุกคนนะ
โอ้
เพลงตัวโดนนะครับตอนนี้ปล่อย เอ็ม วี ไปแล้วนะทาง YouTube Channel BillkinEntertainment นะครับแล้วก็ฟังได้ทางสตรีมทุกช่องทางเลยนะครับ
แล้วก็ใน teaser ที่ปล่อยไปก็จะมีเพลงอีกเพลงหนึ่งด้วยครับผมยังไงก็ฝากติดตามเพราะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ก็จะมีเพลงอีกหลาย ๆ เพลงที่จะปล่อย
เป็นอัลบั้มเลยเนาะ
เบาๆเบาๆ
ก็จะเป็นเพลงซองแดง
ซองแดง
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 แต่งพี่ ต้องให้พี่เจนนี่ร้อง